ครับ MrHotsia ครับตอนนี้ผมกำลังพาเดินเที่ยวตลาดเช้า ของชาวป่า ของชาวทะเลสาบอินเลนะ ก็ กำลังเดินหาตลาดที่มีพวกปลาพวกอะไรอยู่ตอนนี้เป็นขายพวกผักเป็นหลักนะ ที่เงินที่ผมอยู่ก็เรียกว่าเงิน nyaung shwe nyaung shwe นะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพืชผักที่ เขาเก็บมาจากสวนของเขานะครับอยู่ที่ทะเลสาบอินเล เมื่อวานนี้ผมก็ไปโฮมสเตย์ของ ชาวบ้าน ก็เห็นครับว่า เขา ปลูกมะเขือเทศกันเยอะ นี่ซื้อเจ้าแรกครับหมาน ทำเหมือนกันหมดในภูมิภาคเลยครับเวลาซื้อได้ก็เอาไปเคาะเคาะเคาะ ขายได้ครับเจ้าแรก ผมจะหาตลาด ที่เป็นปลาอยู่ไหนถามว่าอะไรปลา sorry sorry เนาะ sorry เนาะงาเซ งาเซงา fish เซงา เซงางา งา งา fish ปลา โอเค ถามว่าเซถามว่างาอะไรก็ไม่รู้จักครับ ต้องบอกว่า fish นะเขาจะรู้แล้วครับก็ อยู่ตรงแถวนี้ครับตลาดที่มีปลาเยอะๆนี่เนื่องจากเป็น ทะเลสาบอินเลปลาเลยเยอะผมว่าไม่น่าจะแพงมาก สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า ขายพริกครับ กระเทียม ผมต้องหาปลาเท่าไหร่ครับปลาอยู่แถวไหน ขายผัก ก็คงจะมากินข้าวแถวนี้ครับเห็นบรรยากาศด้วย ครับ ชาติก่อนเราเพียงเริ่มเคีย ขายข้าวเกรียบครับ น่าจะใกล้นะครับปลาน่าจะอยู่แถวนี้ เต้าหู้นี่เอานี่ร้านนี้ดังๆแน่เลย เขาขาย เป็น เขาขายนี่ครับ เป็นข้าวแรมฟื้นทอดนะครับ น่าสนใจมากเลยครับเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง เที่ยวสะใจกับMrHotsiaครับเดี๋ยวผมมาตรงนี้อีกโซนหนึ่งอีกทีหนึ่งข้าวแรมฟื้นทอดครับ ร้านนี้เยอะเลยครับ จะมากินด้วยแน่นอนครับ นั่งกินริมทางเลยครับ ที่นี่ที่มีข้าวแรมฟื้นเนี่ยเพราะว่าเขามีเป็นคนไทยใหญ่อยู่ <coughs> มีคนมาโพสต์บอกไว้ในเพจของ คุณชันชัยนะครับว่า ตอนที่เขามีการรบกันสมัยอดีตกาลนะครับบุเรงนองเคยต้อน คนมาไว้ที่นี่ด้วยนะเขาว่ากันนะ ก็ทำให้ที่นี่มีคนที่มาจากทางสยามอยู่ด้วยนะครับ ยังหาปลาไม่เจอเลยครับ น่าจะอยู่แถวนี้เป็นผัก ตลาดสดนะก็เน้นพวกเป็นปลาเป็นหลัก ก็อยู่ที่ อินเลครับ โหปลาพะงาบพะงาบเลยครับ ปลาสดๆเลยครับ นี่ครับปลานิลที่เขาหาปลามาได้เมื่อวานนี้จากทะเลสาบอินเลมีปลานิลมีปลาช่อนเนาะ ขายดีไหม ขายดีเนาะ นี่ครับเขาก็ห้อยเป็นพวงๆขาย เขาบอกว่ามีปลาแค่9ชนิดนะ ก็เขากำลังศึกษากันอยู่ว่าเป็นอะไรเพราะอะไร ที่อินเลเนี่ย9ชนิดก็ อย่างที่เห็นนะครับมีพวกปลานิลปลาช่อน ปลาไหลก็มี
เว้แอนนี่งเพ แอนดี้เลย
อินเลเลครับ
แอนดี้งเพ
มาอีกรอบนึงครับ ก็ดูไปก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง thank you เจสุซินบาเต ที่เขาขายปลาครับนี่ครับมีปลา ตัวใหญ่ๆเขาไปทำอย่างอื่นกันด้วย ขายเป็นถุงๆปลาก็สดจริงๆนะ แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีปลาตัวโตๆเท่าไหร่ นี่ ปลา ทำกันสดๆเลยครับปลาตรงนี้ โอ้โหตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยช่อนใหญ่ครับ ปลาช่อนใหญ่จริงๆมีปลาโจกปลาอะไรสักอย่าง โอ้โหครับ ชอบครับ ผมนี่ชอบตลาดปลาที่สุดครั้งที่ไปเดินที่ทวายนะปลาเยอะๆนี่โอ้โหเป็นสวรรค์ของผมเลย แต่ส่วนใหญ่เป็นปลานิลครับเป็นปลานิลและปลาคล้ายๆพันธุ์ปลานิล อันนี้ก็เหมือนกันครับตรงนี้ <coughs> โอ้โหเยอะโอ้โห เยอะเยอะเยอะ โอ้ ตัวใหญ่จังเลยเนี่ยปลาอะไรท้องแย้เลยครับตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับชอบครับ ปลาช่อนขายเป็นพวง กุ้งนี่กุ้งอินเลครับกุ้งทะเลสาบอินเล กุ้งเนอะ อันนี้อะไร ลาอีลา อ๋อไม่เอา เนี่ยนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> เนี่ยพยายามคุยนะครับ ผมได้ภาษาสักหน่อยจะเยี่ยมมากเลย คงจะไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ
ငါပြောစမနဲ့ဟုတ်လက်မတော့ခုံတဲ့ဒီလာတာခပ်ခိမမတော့စမလားအေးပါဟုတ်ငဲပါလဲငဲတော့ငဲငဲလေပေါ်ချင်းကြောင်းနေဒီမှာလည်းအပါရှိပါလားမိမမကြီးဝိငချင်းကြိုက်လာမှာမကျင်းတော့ဝဲကူတော့ဝဲကူမှာဟာလည်းတော့အဝဲမောခါလေးချက်อ่ะဟဲ့ဘာလာမလာဝဲကူတော့ဝဲကူ။